เอา หากุญแจทำไม ฮะเสีย
ครับ
หากุญแจทำไม
อ๋อไปถอดกันชน
ถอด เดี๋ยวช่างเขาถอดเอง
ไม่ได้
เอ๊ะ
ดูอ่ะช่างหมดจะทำอะไรไม่รู้
เดี๋ยวทำอย่างนี้
จัดการก่อนเลยครับช่างก็วิ่งอยู่ครับตอนนี้
จะได้เสร็จเร็วๆไง
ดูดิดูดิดูสีหน้าดูสีหน้าเขาก่อนพอใจไหม
ไหน
ช่างน่ะพอใจเห็นจับ
พอจะ ลุยก่อนเลยครับลุยก่อนเลยครับช่างก็วิ่งอะไรอยู่เลย
ลุยเองเลย
เอาไปงั้นเอา โอ้
เอาที่สบายใจ ช่างบอกเอาที่สบายใจ
เออ อ่ะ โอ้ใจร้อนเหลือเกิน
โอ้ใจร้อนเลยเนาะ
โอ้ยตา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 ย
เจเบอร์อะไรวะเนี่ย
จับกุญแจมาถูกเบอร์หรือเปล่านั่นน่ะ
โอ้ผิดว่ะพี่
โอ้
ตายเลย ไม่ใช่หรอ เบอร์14
เบอร์14
ใช่
เดินไปแถวนี้มีไหมเนี่ยในรังนี้มีไหม
เดี๋ยวไปเอา
นี่ในรังเนี้ยนี่ นู่นดูไอ้นู่นน่ะนู่นน่ะเห็นไหมเนาะ เออ
3
ลุยจะถอดกันชนเองแล้วครับ ช่างเขางานเข้า บอกว่าคอยไม่ไหว
โอ้แจ๋ว
โอ้ ระวังระวังระวัง ต้องเอา ไปจับไหม ต้องเอาอีกกุญแจไปจับอีกไหม
ไม่ครับทางนี้มันเชื่อมไปเลย
เชื่อมไว้เลย
ใช่ ใครอยากดูเร็วๆก็ต้องมาช่วยนะ
ต้องมาช่วย
ใช่ ต้องมาช่วยถอด อะไรวะทำไมกุญแจเบอร์อะไรวะ
อันนี้ กระบะมัน ใหญ่กว่าเก่าหรือว่ามันพอดีเท่ากัน
กว้างกว่าเก่า
กว้างกว่าเก่า
แต่ว่าสั้นกว่า
อ้าว
อันเก่า3.60
สั้น
เมตร
อันนี้แล้วนี่กระบะนี้เท่าไหร่
อันนี้3.55 เมตร
อ๋อสั้นกว่ากันนิดหน่อย
ครับ
สั้นกี่
แต่ว่ากว้างกว่า
ประมาณกี่เซน
อันนี้กว้างกว่านะ อันนี้เสมอล้อเลยอะ
ครับครับ ครับอันนั้นมันจะแคบกว่าล้อหน่อยหนึ่ง
เสมอขอบ อันนั้นมันจะเข้าไป อันนั้นมัน2 เมตร 12
อ๋อ
อันนี้มัน2 เมตร 15
โอเคพอดี
เอ้ย 2 เมตร 14ประมาณ14
พอดีพอดี14 15พอดี
ครับ ถ้าตรงนั้นน่ะ ของเก่ามันน่ะ มันทำกันชนโผล่ออกมานิดหนึ่งเนาะ
ครับ
แล้วมันก็หุ้มล้ออยู่
อ๋อ
แต่อันนี้ดูกระบะแล้วเสมอล้อเลย
อันนี้ใส่ไอ้บังโคลนไปเสมอล้อพอดีสวย
ครับ ใช่
อ๋อ นี้ ส่วนกระบะตัวนี้ก็ใครที่เคยได้ดู คลิปวิดีโอครับที่เสียเขาไปซื้อมาที่จังหวัดฉะเชิงเทรานะครับผม
ใช่
ฮะ
ไม่ใช่
ที่ไหนอ่ะ
ฉะเชิงเทรา
<laughs> ผมว่าจะเล่นแล้วผมไม่กล้าเล่น <laughs> ก็
ใครว่าพูดวะ
ผมนี่แหละพูดจะใครจะพูดอ่ะ
ไม่ใช่
<laughs> นี่ก็ แต่ถ้าช่างเขางานเข้าครับก็เลย เจตินเข้ามาเขาก็เลยแบบ
ผมว่างงานครับ
ว่างงานก็เลยมา
วันนี้
ก็แก๊กเล่นๆไป คอยช่าง
ทำสีอะไรดี
ก็สามสีที่ช่างเขาบอกเลยครับผม
สามสีอ่ะ
ครับ สีเอฟเฟกต์สีอะไรสีแดงสี อะไรนะสีน้ำเงิน สีเขียวใช่ไหม
ครับ
สามสีเนาะ ทุกวันนี้ช่างเขา ทันสมัยแล้วสมัยใหม่ สวยเลยครับ
โอ้มันต้องมีก๊อกแก๊ก ได้สิ หาก๊อกแก๊กก่อน
นั่นแหละหมุนไปเรื่อยๆ เดี๋ยวก็ออก
ต้องเอาก๊อกแก๊ก โอ้แจ๋วเลยอาจารย์ชาย ได้ก๊อกแก๊กแล้ว กันชนนี้ครับผมจะขายนะครับ ใครสนใจก็ติดต่อได้ครับ
ติดต่อได้
ครับ
ราคา หลักร้อย
ฟรีก็ยังจะไม่เอา
<laughs>
อันนี้จะขายอยู่ที่ 2,000 ครับกันเอง
โอ้ ย
2,000
หลักร้อยก็พอแล้ว
โอ้ไม่ได้
<laughs>
เนี่ยเป็นกันชนแท้ติดรถมาเลยนะเนี่ย
ใช่ไหม
มาจากญี่ปุ่นเลย
จากญี่ปุ่น
ใช่
โอ้ กันชนตั้งแต่ออกรถมานี
ใช่ติดรถนี่มาเลย
่ ติดรถมาเลย
ครับ
รถนี้ก็อยู่
ถ้าเขาบอกว่าพระยิ่งเก่ายิ่งขลัง
ใช่
นี่ก็อาจจะแบบนั้นน่ะ รถยิ่งเก่าก็ยิ่งดี
โอ้
นี่เป็นรถตั้งแต่
จานชายเล่าให้
ฮะ
FC ฟังหน่อยดิ
ครับเดี๋ยวผมจะเล่า
อ่ะสมัยผมมาอยู่บ้านครัวใหม่ๆอ่ะคุยเลย
เดี๋ยว ผมจะเล่าประวัติรถคันนี้นะครับ ผมจะเล่า เสตินนี่ เขามาครับ เขาก็ออกรถคันนี้เนาะ เขาออกรถคันนี้นี่เขาก็หากินมาเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วเขาก็รู้จักกับครูเอรู้จักตั้งแต่ออกรถคันนี้แหละ ครูเอเขาเป็นคนขายรถนะขายรถคันนี้ เสตินสมัยวัยรุ่นนี่ ไม่ใช่อย่างนี้นะครับ ก็เอาไว้ผมยาว แล้วก็เขามาตัดผมสั้นตอนที่เขา แต่งงานหรือเปล่าเนาะแต่งงานเนาะ
ที่ ไม่รู้ถึงขนาดนั้น
<laughs> เขาแต่ง
เอา ตอนแบบที่ผมมาอยู่บ้านกวดใหม่ๆเลยอ่ะ
อ๋อไม่ต้องถึงขนาดนั้นใช่ไหม
เออ ที่ผมเอารถนี้มาวิ่งอยู่กับเนี่ย
วิ่งเอามาวิ่งอยู่กับตระกูลกงครับ
อ่า อ่า
แล้วบังฝุ่นเต็ม บังฝุ่นหลังเต็มข้างหน้านี่โอ้โหคือว่า คนอำเภอบ้านกรวดนี่ยังไม่มีใครแต่งรถเท่าไหร่ครับ
ตอนนั้นไม่มีใครแต่งรถเนาะ
ก็ไม
มีแต่รถ่เก่าๆเนาะ
ใช่มีแต่รถเก่าๆแล้วก็
ขนาดเสียงท่อวนยังไม่รู้จักเลยเนาะ
ยังไม่รู้จักท่อวนใช่
ใช่ไหม
มาเจอรถคันนี้ไปแปรดแปรดนี่
83 83
แล้ว จากนั้นมาก็บ้านกรวดก็เริ่มเปลี่ยน จากที่ เครื่องเล็กๆก็
อ่า
เริ่มเลย
บ้านกวดเล่นเด
แล้วก็ คันที่สองออกมาก็195
ของใครอ่ะ
195ของตระกูลกง
อ๋อ เฮ้ยไม่ใช่สกุลโกงไม่ใช่ออกมาก่อนแล้วบอกมีก่อนแล้วบอก
ของตระกูลกง
ไอซิงไฮเทคอ่ะ
อ๋อมีก่อน
ก่อนแล้ว
แล้วก็ร็อกกี้195 195ก็ตามมาเรื่อยๆเลยตอนนี้ ตามมาจนมาถึงของผมเครื่องใหญ่ที่สุด210 <laughs> เดก้า
รถ ผมมาอยู่บ้านกวดใหม่ๆอ่ะ
210
พวกผู้ชายพวกอะไรเขาว่าผมเป็นคนหยิง ใช่ไหม
ยิง
ว่าผมเป็นคนหยิง
ยิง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 
อันที่จริงอ่ะผมไม่ได้ยิงเลยแต่ผมไม่ค่อยคุยด้วยแค่นั้นแหละ
ไม่คุยไม่ค่อยลงจากรถ
ผมไม่ค่อยคุยกับใคร
คือหนึ่งก็ยังไม่สนิทกับใคร
ใช่เรายังไม่สนิทยังไม่คุ้นเคย
ใช่ ยังไม่สนิทและยังไม่กล้าที่จะคุย
ครับ ใช่ ก็เวลาเขาจอดเท่าไหร่เนาะ
ใช่
ทุกคนเขาก็คุยกันแบบโอ้ยเฮฮา
คุยสนุกเฮฮาปาร์ตี้
ผมก็นั่งอยู่รถผมนี่แหละ
<laughs> นั่งอยู่แต่ในรถ
ไอเราเพิ่งมาไม่ค่อยรู้จักเนาะ
<laughs>
แล้วเขาก็ว่าโอ้ผมมายิง
นั่นแหละ
อ่า
พอทุกวันนี้ เข้าถึงหมด เข้าได้หมด
ทุกวันนี้ผมไม่คิดเลยว่าผมจะมาถึงในจุดนี้
ใช่
เนาะ
ใช่
ชายเนาะ คิดว่าผมไปไวไหม
คนขยัน ไวเร็วมาก
ไปเร็วมากเลยเนาะ
เร็วมากมาอยู่บ้านกรวดไม่กี่ปี
ครับ จากมีมาแค่คันนี้
ก็ มีคันเดียว
ครับ
จนคันนี้จน ไม่ไปไหนแล้ว
ถามดูจานชายได้ครับ ผมมาใหม่ผมมีคันนี้คันเดียวนะ
นี่ผมว่างี้ดิ ผมว่าจะขอซื้อนี่
ฮะ
ผมว่าจะขอซื้อ
โอ้เดี๋ยวผมต้องโทรไปถามแม่ดูก่อน
โทรไปถามก่อน
ครับ
โทรถามแม่ถามพ่อดูก่อน
ใช่
ถึงขนาดนั้นเลย
ครับ
โอ้ตัดสินใจเองไม่ได้
ว่าแม่ให้ขายหรือเปล่า
อย่างนั้นผมไม่ซื้อละ
ต้องถามแม่ก่อน
ผมไม่ซื้อแล้วผมไม่ซื้อแล้วไม่ต้องถามหรอกถ้าถึงขนาดนั้นอ่ะ
ก่อนที่พี่จะถามซื้อผมอ่ะพี่มีเงินหรือยัง
มี
มีเงินกี่บาท
<laughs> มีอยู่300ตอนนี้ พอได้กินเบียร์ตอนเย็นอยู่ <laughs> โอ้พูดไปพูดมาวกมาอยู่เรื่องนี้จนได้ <laughs> อ่ะอย่าไปซีเรียสครับก็เล่าประวัติสู่กันฟัง จากที่เคยมาคันเดียวทุกวันนี้เป็นเท่าแก่แมคโคร 3-4 คันนะครับผม ก็
จริงๆครับพ่อแม่ไม่ได้รวยครับ
<coughs>
สร้างมา
ครับ
แต่แกก็ให้
สร้างมากับมือ
รถเรามาทำมาหากิน
ให้ ใช่
ครับขึ้นอยู่กับตัวเรานะครับขึ้นอยู่กับตัวเราว่าขยันแค่ไหนนะครับทำงาน
นั่นแหละ ทำงาน
บางคนก็ผมก็ไม่รู้ไม่ได้ว่าใครนะครับบางทีก็ไปขับรถอย่างเงี้ย
ครับ ครับครับครับ
กินเหล้าเที่ยวคาราโอเกะ
เนี่ยอ้าว
กินเหล้าเที่ยวคาราโอเกะไม่มีเงินกลับมาบ้านบอกว่างานไม่ค่อยมี
เออ เออ อืม
อันที่จริงอ่ะงานมีเยอะแยะแต่ว่าใช้เงินฟุ่มเฟือยเอง
อืม
ครับ
ครับอันนี้คือบอกต่อเนาะ
นั่นแหละ ครับ
ไม่ได้ว่าใคร
ผมไม่ได้ว่าใครพี่อย่าร้อนตัว
ครับ ผมร้อนอะไรเรา <laughs> โอ้ ตายพูดไปพูดมาวกไปวกมาถึงคาราโอเกะซะแล้ว
ไม่ใช่เราเล่าให้ฟังไง
<laughs>
เล่าให้ฟัง
เอาครับก่อนที่ผมจะจบคลิปนะครับผมก็สรุปให้ฟังว่า เจตินครับมีรถคันนี้คันเดียวมาแล้วก็ ไอ้เขาว่าอะไร มุมานะ มุ่งมั่น ความฝันครับก็ประสบผลสำเร็จและเป็นความจริงนะครับก็จากที่มีรถคันนี้คันเดียวมาก็ มีรถแมคโคร 2-3 คันแล้วก็ซื้อขายรถ ก็ใครอยากรู้ใครอยากที่จะ สอบถามรายละเอียด ต้องการรถรุ่นไหน เจตินปรึกษาได้นะครับผมครับสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้นะครับผมเป็นมือกล้องให้กับเจตินครับสวัสดีครับ